ไอ้หนึ่งเป็นเด็กกำพร้าที่ชีวิตโคตรลำบาก เขาอาศัยอยู่ที่บ้านโทรมๆครอบครัวที่มีพ่อ แม่ พี่ชาย และน้องสาว พวกเขาจนมาก มีเงินไม่กี่บาท ของใช้ก็แทบไม่มี รองเท้าคู่เดียวที่ไอ้หนึ่งนั้นมี ก็ขาดจนเห็นนิ้วหัวแม่เท้า เป็นสัญลักษณ์ของความยากจนที่เขาต้องเผชิญในทุกๆวัน แต่วันหนึ่งชีวิตก็พลิกผัน พ่อของไอ้หนึ่งล้มป่วยหนักมาก เขาไม่มีเงินพอที่จะพาพ่อไปหาหมอ พ่อก็ทรุดลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่งก็เสียชีวิตลง คืนนั้นบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะก็เงียบงันลงทันที เสียงสะอื้นของแม่กับน้องสาวดังสลับกับความเงียบที่น่ากลัว ไอ้หนึ่งนั่งอยู่มุมห้อง เขาได้แต่ร้องไห้ออกมา แต่หัวใจของเขาแตกสลายเป็นปุยผง เขารู้สึกถึงความว่างเปล่าที่กัดกินทุกอย่างในบ้าน แม้แต่กลิ่นอาหารที่เคยหอมกรุ่นก็จางหายไป เหลือแต่กลิ่นดิน ไอ้หนึ่งสัญญากับแม่ว่าจะดูแลแม่และน้องสาวให้ดีที่สุด พี่ชายของเขาก็พยายามที่จะช่วยด้วย แต่แล้ววันหนึ่ง พี่ชายก็ป่วยหนักบ้าง พวกเขาไม่มีเงินซื้อยา ได้แต่ยืนมองพี่ชายร่างกายอ่อนแอลงเรื่อยๆ จนพี่ชายก็จากไปอีกคน ไอ้หนึ่งรู้สึกโดดเดี่ยวสุดๆ ร้องไห้ทุกคืน หลังจากพ่อกับพี่ชายเสียชีวิตไป ครอบครัวของไอ้หนึ่งก็ยิ่งจนลงไปอีก แม่ทำงานหนักมาก รับจ้างกวาดบ้านถูบ้าน ซักผ้าให้คนอื่น แต่ก็ยังไม่พอ บางทีพวกเขาไม่มีอะไรจะกิน หิวกันจนไส้กิ่ว ไอ้หนึ่งอยากช่วยแม่ เขาเลยสัญญากับตัวเองว่า ฉันจะทำงานหนัก จะรวยให้ได้ จะดูแลแม่กับน้องสาวให้สบาย แม่กอดเขาแล้วพูดว่า แม่เชื่อในตัวลูกนะ ไอ้หนึ่ง ลูกเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน และทำงานหนักนะลูก อย่าท้อนะ คำพูดของแม่เป็นเหมือนมนต์ขลัง ให้กำลังใจเขาได้ตลอดมา ในหมู่บ้านของไอ้หนึ่ง มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อนบ เป็นลูกชายของเศรษฐีที่เป็นเจ้าของที่ดินส่วนใหญ่ นบมักจะดูถูกและเยาะเย้ยไอ้หนึ่งเสมอว่า คนจนอย่างแก ทำอะไรก็ไม่สำเร็จหรอก คำพูดของนบเป็นเหมือนบาดแผลในใจของไอ้หนึ่ง ที่คอยย้ำเตือนเขาถึงความยากจนของตัวเองเสมอ ไอ้หนึ่งชอบเรียนหนังสือมาก เขาเรียนด้วยตัวเองจากหนังสือเก่าๆที่มี อ่านไปเรื่อยๆ จนเขาสามารถพูดภาษาอังกฤษพอได้บ้าง เขาทำงานหนักทุกวัน ไม่เคยย่อท้อเลย ถึงแม้จะหิวแค่ไหน เขาก็อยากที่จะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับแม่ เขาหางานเล็กๆน้อยๆทำ ตั้งแต่กวาดถนน แบกของหนักๆ จนไปถึงทำงานในโรงงาน งานหนักมากจนมือระบม ปวดหลังไปหมด รอยแผลที่มือของไอ้หนึ่งไม่ใช่แค่รอยบาดเจ็บ แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นที่เขาไม่เคยยอมแพ้ ไอ้หนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อน้ำหวาน พวกเขาโตมาด้วยกัน น้ำหวานเป็นคนจิตใจดีและฉลาดเฉลียว ไอ้หนึ่งชอบเธอมาก แต่ครอบครัวของน้ำหวานนั้นร่ำรวย พวกเขาอยากให้น้ำหวานแต่งงานกับคนรวย วันหนึ่งพ่อแม่ของน้ำหวานบอกกับไอ้หนึ่งว่า ลูกจนเกินไป ลูกแต่งงานกับน้ำหวานไม่ได้หรอกนะ เพราะในอดีตครอบครัวของเราเคยถูกคนจนที่หวังแค่เงินหลอกลวงจนเกือบหมดตัว คำพูดนี้ทำให้ไอ้หนึ่งรู้สึกเจ็บปวดมาก เพราะเขาไม่ใช่แค่คนจน แต่เขากลับถูกมองว่าเป็นคนเลวไปโดยปริยาย น้ำหวานเองก็ต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบาก ระหว่างความรักที่เธอมีให้ไอ้หนึ่ง กับความกตัญญูและความไว้ใจที่เธอต้องสร้างคืนให้กับพ่อแม่ เธอร้องไห้และบอกไอ้หนึ่งว่าเธอทำตามที่ใจต้องการในตอนนี้ไม่ได้ ไอ้หนึ่งจึงจำใจต้องยอมปล่อยมือเธอไปทั้งน้ำตา ในโรงงานที่ไอ้หนึ่งทำงานอยู่ ศักดิ์หัวหน้างานจอมเขี้ยวที่คอยกลั่นแกล้งเขาตลอดเวลา ศักดิ์ไม่ชอบความมุ่งมั่นของไอ้หนึ่งและพยายามหาเรื่องเขาให้ต้องถูกไล่ออกอยู่เสมอ แต่ไอ้หนึ่งก็อดทนได้ทุกอย่าง จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณสมชายเจ้าของโรงงานได้ยินไอ้หนึ่งพูดภาษาอังกฤษ คุณสมชายประหลาดใจมาก ใครสอนภาษาอังกฤษให้เธอเนี่ย เขาถาม ผมเรียนด้วยตัวเองครับ ไอ้หนึ่งตอบ คุณสมชายประทับใจมาก เห็นว่าไอ้หนึ่งฉลาดและยังขยัน เธอมีพรสวรรค์นะ คุณสมชายพูด ฉันอยากจะช่วยเธอ จริงๆ แล้วคุณสมชายมีเหตุผลที่ซับซ้อนกว่านั้น ลูกชายของเขาเป็นคนใช้เงินเก่ง และไม่เคยเห็นคุณค่าของการทำงาน คุณสมชายอยากให้ไอ้หนึ่งเป็นตัวอย่างของความมานะให้ลูกชายของเขาได้เห็น เขายื่นข้อเสนอให้ไอ้หนึ่งไปทำงานที่สำนักงานในตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม ไอ้หนึ่งดีใจสุดๆ เขาได้เป็นผู้ช่วยของคุณสมชาย เขาทำงานหนักมากและทำดีที่สุดเสมอมา คุณสมชายก็ยิ่งไว้ใจเขามากขึ้นไปอีก แต่แล้วความท้าทายครั้งใหญ่ก็เข้ามาในชีวิตของไอ้หนึ่ง แม่ของเขาป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาล น้องสาวของเขาที่เคยฝันอยากเรียนต่อก็บอกกับเขาว่า พี่หนึ่ง หนูจะไม่เรียนต่อแล้วนะ หนูจะออกไปช่วยพี่ทำงาน หัวใจของไอ้หนึ่งแตกสลาย เขาต้องเลือกระหว่างการทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานเพื่อความก้าวหน้า หรือทิ้งความฝันเพื่อดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่เหมือนที่เคยสัญญาเอาไว้ เขาตัดสินใจใช้เงินเก็บทั้งหมดที่เขามีเพื่อรักษาแม่ และปฏิเสธการเลื่อนตำแหน่งบางอย่าง เพื่อให้เขายังมีเวลาดูแลแม่และน้องสาว แต่ความมุ่งมั่นที่ไม่เคยยอมแพ้ ไอ้หนึ่งทำงานหนักกว่าเดิมหลายเท่า เขาเรียนรู้งานในสำนักงานอย่างรวดเร็ว คุณสมชายที่เห็นความพยายามของเขาจึงยิ่งประทับใจในตัวเขามากยิ่งขึ้นไปอีก เขาตัดสินใจให้เงินช่วยเหลือครอบครัวของไอ้หนึ่งเป็นการส่วนตัว และให้โอกาสไอ้หนึ่งเป็นครั้งที่สอง หลายปีผ่านไป ไอ้หนึ่งยังคงทำงานหนัก คุณสมชายเห็นว่าไอ้หนึ่งมีความซื่อสัตย์และภักดี และยังคงฉลาดเรียนรู้ได้เร็วอีกด้วย วันหนึ่ง คุณสมชายเลยพูดกับไอ้หนึ่งว่า ไอ้หนึ่ง เธอพร้อมแล้วหรือยังนะ ฉันอยากให้เธอมาเป็นประธานบริษัทของฉัน ไอ้หนึ่งแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เขาขอบคุณคุณสมชายและสัญญาว่าจะทำงานให้หนักกว่าเดิมอีกในฐานะประธานบริษัท ไอ้หนึ่งทำให้บริษัทเติบโตมากขึ้น เขารวยและประสบความสำเร็จสุดๆ แต่เขาก็ไม่เคยลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับแม่ เขาเก็บเงินและซื้อบ้านหลังใหญ่ เขาเดินกลับไปที่บ้านเก่า รองเท้าคู่เก่าที่เคยขาดจนเห็นนิ้วเท้า ถูกวางไว้บนชั้นวางของข้างประตู เป็นเครื่องเตือนใจถึงจุดเริ่มต้นที่แสนยากลำบาก เขาพาแม่กับน้องสาวมาที่บ้านใหม่ นี่คือบ้านของเรานะแม่ เขากล่าว แม่กับน้องสาวร้องไห้ด้วยความดีใจและเข้าไปกอดเขา พวกเขาภาคภูมิใจในตัวไอ้หนึ่งมาก ไอ้หนึ่งรักษาสัญญา เขาได้เป็นคนรวยและดูแลแม่และน้องสาวให้สบาย เขาไม่เคยลืมความยากลำบากของตัวเองเลย เขายังคอยดูแลและช่วยเหลือเด็กๆที่ยากจนอีกหลายคน และให้ความหวังกับพวกเขาด้วย วันหนึ่ง ไอ้หนึ่งได้กลับไปพบกับนบอีกครั้ง นบที่เคยเป็นคู่ปรับได้กลายเป็นคนล้มเหลว เพราะใช้ชีวิตอย่างประมาท ไอ้หนึ่งไม่ได้เยาะเย้ย แต่ยื่นมือเข้าไปช่วย ให้เขามีงานทำ ส่วนศักดิ์หัวหน้างานเก่าที่เคยกลั่นแกล้งไอ้หนึ่ง ก็ได้กลายเป็นพนักงานในบริษัทของเขาเอง ไอ้หนึ่งให้อภัยและมอบโอกาสในการทำงานใหม่ให้ ศักดิ์สำนึกผิดและกลายเป็นคนที่ดีขึ้น น้ำหวานได้พบกับไอ้หนึ่งอีกครั้ง ตอนนี้เธอได้แต่งงานกับชายที่พ่อและแม่เลือกให้ แต่ชีวิตของเธอก็ไม่ได้มีความสุขอย่างที่คิด เมื่อได้เห็นไอ้หนึ่งประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เธอก็ได้เรียนรู้ว่าความรักและความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะเสมอไป ทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจกัน และได้กลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกัน แม่ของไอ้หนึ่งมองเขาด้วยน้ำตาคลอเบ้า ลูกทำให้แม่ภาคภูมิใจมากเลยนะ เธอบอก ลูกเป็นคนที่ดี มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ ไอ้หนึ่งกอดแม่ เขารำลึกถึงความยากลำบากในอดีต และคำสัญญาที่ให้ไว้ น้องสาวของเขาก็กอดเขาด้วย พี่เป็นพี่ชายที่ดีที่สุดเลย เธอบอกไอ้หนึ่ง ไอ้หนึ่งยิ้มอย่างมีความสุข เขาได้รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับครอบครัว และเขาก็ภาคภูมิใจในตัวเอง เขาได้ค้นพบความสำเร็จจากการทำงานหนักและความมุ่งมั่น เรื่องราวของไอ้หนึ่งเตือนเราว่าด้วยการทำงานหนัก ความมุ่งมั่น และจิตใจที่ดี ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ ไม่ว่าชีวิตจะยากแค่ไหน ก็ยังมีความหวังและหนทางที่จะทำให้ความฝันของเราเป็นจริงได้